กลับมาช่วงรับเชิญยามเช้านะครับคุณผู้ชม เนื่องจากในวันพรุ่งนี้วันที่ 9 มีนาครับประเทศไทยรวมถึงบางส่วนทั่วโลกก็จะมีการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา วันนี้นะครับเราก็จะได้รับความรู้นะครับจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สราวุธเถื่อนถ้ำท่านเป็นอาจารย์หัวหน้าภาควิชาฟิสิกส์จากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรมาร่วมพูดคุยกับเราครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หลายคนคอยติดตามระหว่างสุริยุปราคากับจันทรุปราคาขอความหมายความแตกต่างนิดนึงค่ะ
ครับ ถ้าเป็นสุริยุปราคานะครับมันเกิดจากการที่ดวงอาทิตย์โคจรแล้วดวงจันทร์เนี่ยโคจรตัดผ่าน
ค่ะ
อ๋อ
ทับกันพอดี
ครับ
อืม
มันเกิดจากความบังเอิญที่ว่าขณะที่เราเห็นดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เนี่ยดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เนี่ยขณะที่เราเห็นนะฮะ ขนาดเท่ากัน
ค่ะ
แต่ว่าขนาดจริงไม่เท่ากันดวงอาทิตย์ใหญ่กว่ามากแต่บังเอิญว่าของโลกเราเนี่ยเห็นเท่าๆกันแล้วมันมาเดินทางตัดผ่านกันพอดีเพราะฉะนั้นดวงจันทร์ก็จะเดินทางไปบังดวงอาทิตย์
อืม อืม
ครับ
ทำให้เกิดเนี่ยเงาของดวงจันทร์เนี่ยบนผิวโลก
อืมค่ะ
อืม
แล้วถ้าเราอยู่ในแนวเดียวกันกับที่มันบังเต็มดวงพอดีเราก็จะเรียกว่าสุริยุปราคาแบบเต็มดวง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในส่วนอื่นคือบังไม่เต็มเราก็จะเรียกว่าสุริยุปราคาแบบบางส่วน
อ๋อ
อืม
อืม
ซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นสุริยุปราคาแบบบางส่วนของประเทศไทย
ค่ะ
พอแล้วก็จะเต็มดวงที่ อินโดนีเซีย
อ๋
อืมไปไหม
นะฮะ
ออยากไปนะครับซึ่งในปีนี้ได้ข่าวว่าสมเด็จพระเทพท่านได้เสด็จไปที่
<laughs>
ใช่ครับเสด็จที่ประเทศอินโดนีเซียครับเพื่อทอดพระเนตร
อินโดนีเซีย ครับก็คือ 100%อินโดนีเซียจะได้เห็นครบ
ใช่ครับ
ส่วนของไทยเนี่ยในวันพรุ่งนี้จะได้เห็นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของเหตุการณ์นี้ครับ
ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับถ้าเป็นแถบภาคใต้ซึ่งใกล้อินโดกว่าก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์เยอะ
ค่ะ อา
อืม
นะฮะ 50%
อืม
นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างของ Phitsanulok เราเนี่ยเห็นประมาณ 35%
อื
อืม
นะครับถ้าขึ้นไปทางเชียงใหม่ก็จะลดลงเหลือสักประมาณสัก30
ม
อ๋อ
ครับ
นะครับ
ของเรายังกลางๆ
ใช่ครับกลางๆครับกลางๆฮะ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หลายคนอยากจะติดตามรับชมอย่างที่ ครั้งนี้ที่เราจะจัดขึ้นนะคะที่จะให้ พี่น้องประชาชนไปชมได้นี่จะจัดที่ไหนคะ
คือเราจะจัดที่ลานพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรนะครับที่หน้ามหาวิทยาลัยนเรศวร
ครับ
อืม
ของเรานะครับก็จะมีกล้องโทรทัศน์ตั้งให้สังเกตนะครับแล้วจริงๆแล้วปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ไม่จำเป็นจะต้องผ่านกล้องโทรทัศน์ก็ได้
อืม
สามารถรับชมที่ไหนก็ได้ใน Phitsanulok เราได้หมดแต่ปัญหาคือ
ค่ะ
ดูตาเปล่าไม่ได้
เออเพราะแสงพระอาทิตย์เนาะ
ใช่ครับแสงพระอาทิตย์จะแรงมาก
ครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปไม่ได้
อืม
ถ้าใช้
กล้องอย่างเราอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับไม่ได้
ค่ะ
อืมครับ
เซ็นเซอร์จะพัง
อ๋
อ๋อเหรอคะ
นะฮะเพราะว่ามันมีแสงมาเยอะไงครับ
อ
อ๋อบางคนอาจจะอุ๊ยยก
แสงเข้ามาเยอะ
<laughs> ยกโทรศัพท์ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ นั่นเธอคือถ้าวิธีการก็คือจะต้องผ่าน solar filter
ค่ะ
หรือแผ่นกรองแสงดวงอาทิตย์
ครับ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวในงานพรุ่งนี้เราจะมีแจกให้
อ๋อ
อืมแจกให้ฟรีเลยใช่ไหมคะ
นะครับแจกให้ฟรีครับแจกให้ฟรีครับแจกให้ฟรี
ครับ
ต้องไปชมที่มน
ฮะ
<chuckles>
มันคือจริงๆมันทำเองได้นะครับแต่ผมไม่แนะนำ
ค่ะ
ครับ
อา
ในการทำเองเพราะว่าเกรงว่ามาตรฐานมันจะไม่ได้ไงฮะ
เออแล้วมันเสี่ยงต่อตาบอดเนาะ
ใช่มันเสี่ยงครับมันเสี่ยง
เดี๋ยวถามนิดนึงอย่างแว่นกันแดดอย่างเงี้ยได้ไหมคะมืดๆอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้เลย
ห้ามเด็ดขาดครับ ห้ามเด็ดขาดครับ
โอ้โ
ตั้งใจชมนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> อาจารย์ย้ำอีกครั้งว่าอันไหนที่มันใช้ไม่ได้โทรศัพท์ถ่ายไม่ได้
อา
ถ่ายไม่ได้
แว่นกันแดด
ห้ามเด็ดขาดฮะ
ห้ามเด็ดขาด
มองไม่ได้เลย
ห้ามเด็ดขาดมองไม่ได้เลยครับ
มองตาเปล่าก็ไม่ได้เลย
มองไม่ได้เลยครับ มองไม่ได้เลย
โอ้โฮ
อื้อฮือ
คือเราจะมองสุริยุปราคา ตาเปล่าได้ก็ต่อเมื่อมันเข้าคลาดเต็มดวงแล้ว
อืม
แต่ของ Phitsanulok เราในวันพรุ่งนี้ยังไงก็ไม่เต็มดวง
ครับ
ถูกไหมฮะงั้นคือมองตาเปล่าไม่ได้เลย
อืม
ต้องมองผ่านที่เราเรียกว่าแผ่นกรองแสงอาทิตย์หรือ solar filter เท่านั้น
ครับ
นะฮะ ซึ่งบางทีอาจจะเป็นแว่นไม่ใช่แว่น3มิติด้วยนะฮะ
ค่ะๆ
แว่น3มิติที่มันจะมีแสงสีมีสีแดงกับน้ำเงินนะนั่นก็ดูไม่ได้
อืม ครับ
นะครับ ถ้าได้นี่คือต้องเป็น ผมบอกนี่นะถ้าทำได้นะฮะ ลองหาแผ่นซีดีครับ
อ๋อ CDM
ครับ
แผ่นซีดีเก่าๆอะฮะ
ได้เหรอคะ อา
ที่เป็นแผ่น3นิ้วครึ่งอะฮะ สมัยนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วฮะ
อืม
อา
แกะออกข้างในมันจะมีแผ่นแม่เหล็กอยู่แถบแม่เหล็กอยู่
อ้อ
ตัดอันนั้นออกมาครับ
ครับ
อ๋อ
ต้องทบ2ชั้นด้วยนะฮะ
ค่ะ
ต้องทบ2ชั้นถึงจะดูได้
<chuckles>
ทบชั้นเดียวก็สว่างเกิน
ครับ
นะฮะ
อืม
อืม
แต่อาจจะโชคดีพรุ่งนี้เช้าเกิดขึ้นตอน first contact นะฮะ หรือที่ดวงจันทร์จะแตะครั้งแรกนี่คือตอนเวลา 6:45 น.ของ Phitsanulok นะครับเพราะฉะนั้นแดดจะไม่แรงเท่าไหร่
อืม
พอจะยืนชมกันได้อยู่
อ๋อ
แล้วเข้าคลาดเต็มๆเนี่ย หมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7:30
ครับ
7:30 หลังจากนั้นก็เริ่มออกแล้วครับ
7:30
อืม
เริ่มออก
ยังไม่สายมากเท่าไร
ยังไม่สายมากครับ
ใช่
ตื่นมาดูได้
ครับในส่วนของมนก็คืออย่างที่อาจารย์บอกไปจะมีกล้อง3ตัว
มีกล้อง3ตัวครับ
ครับ
ก็คือกล้อง2ตัวแรกเนี่ยเราจะให้รับชมก็คือ ผ่านกล้องโทรทัศน์ซึ่งใส่ฟิลเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะสามารถมองตาเปล่าได้เลย
ครับ
แล้วก็จะเห็นเป็นภาพตัวใหญ่ๆดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ๆดวงประมาณสักขนาดชามข้าวอะครับ
อ้อ
แล้วคลาดก็กำลังเข้า
อืม
เสร็จแล้วก็อีกกล้องหนึ่งฮะ อีกกล้องหนึ่งเราจะต่อ กล้องโทรทัศน์
อืม
หมายถึงว่าต่อภาพขึ้นจอ ฉายภาพให้ดูสดๆว่าเป็นยังไง โดยไม่ต้องไปมองตรงๆตรงนั้นก็ได้
อืม ในส่วนของการชมสุริยุปราคาถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เราพลาดโอ๊ยขี้เกียจเลยตื่นสายนอนดึกจะดูทีวีอีกกี่ปีคะถึงจะได้ดูใหม่เนี่ยคะ
ถ้าเอาแบบบางส่วนนะครับเอาแบบบางส่วนเราจะได้ดูอีกครั้งหนึ่งคือปี
อาค่ะ
62
โอ้โฮ
62
ปี 62 ครับ
ปีนี้59
ปีนี้ 59 อีก 3 ปีครับ
อีก 3 ปีข้าง
<chuckles> อัน
อีก 3 ปี
หน้า
นี้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ค่ะ
ยังได้อยู่ครับแต่ถ้าจะหวังว่าจะดูเต็มดวงเลยนะครับ
อืม
อืม
เต็มดวงเลย คือผมบอกก่อนว่าสุริยุปราคามีทุกปี
ครับ
ค่ะ
ปีละ 2 ครั้งถึง 5 ครั้ง
อืม
อืม
นะครับ คราวนี้มันอยู่ที่ว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนแค่นั้นเอง
ค่ะ
อ๋อ
จะบินตามไปดูก็ได้เราก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าต้องการดูที่ประเทศไทย
อ๋อ
รอบต่อไปคือวันที่ 11 เมษายน 2613
โอ้โฮ
อีก 54 ปีครับ
อืม จะอยู่ถึงไหมเนี่ย <laughs>
พี่หญิงก็ประมาณนั่นแหละ
เออ
3หลักแล้ว
ที่มันน่ามหัศจรรย์คือว่าปี
<laughs>
2613 เนี่ยจะเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ
โอ้โฮแล้ว
อ๋อที่ประจวบ
ที่ประจวบ
มาเกิดที่ไทยด้วยนะ
ซึ่งเป็น อุปราคาชุดเดียวกันกับที่รัชกาลที่ 4 ทรงคำนวณได้
อ๋อ
นะฮะอันนี้คือชุดเดียวกัน
โอ้โฮพระอัจฉริยะท่าน
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ไปดูในที่เดียวกัน
ครับ
นะฮะในที่เกิดครั้งที่แล้วนี่
รอ 2613
นะฮะ
ต้องถามว่าอาจารย์รอไหวไหมครับ
ครับ 54ปีครับ
ถ้าท่านรอไหวผมก็ไหว
<laughs> จริงๆผมอยากดูอีกสักครั้งนะฮะ
<laughs>
เออ
เพราะรอบล่าสุดสุริยุปราคาแบบเต็มดวงของเรานะฮะก่อนหน้านี้ก็คือปี 2538
ค่ะ
อันนั้นได้ดูอยู่
อืม
ยังได้ดูอยู่ได้เกิดทันดูไหมฮะ
อ๋อ กำลังคลานอยู่ <laughs>
<laughs> ก็ระหวังว่าอีกสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับหรือไม่ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสก็จะอาจจะบินไปดูที่อื่น
ครับ
อืม
เพราะอย่างที่บอกครับว่ามันเกิดขึ้นทุกปี
ค่ะ
นะฮะ
อย่างที่มนเองรองรับพื้นที่ที่เกิดว่าใครจะไปชมเนี่ยกล้องอะไรเงี้ยเพียงพอไหมคะบางคนอยากจะชมงานอะไรเงี้ยค่ะ
เพียงพอครับเพียงพอครับ ลานสมเด็จเราน่าจะจุได้อยู่ประมาณสัก 1,000 คนเนี่ยได้สบายๆนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ทั้งอย่างเราก็พร้อมนะครับเราก็มีกล้องมี
ค่ะ
solar filter ให้ทุกคนนะฮะให้ทุกคนได้ดูกัน
อืม
ครับ
นะครับ
อย่าง Solar Filter เนี่ยคือให้แล้วก็คืนหรือว่าให้ไปเลย
ให้เลยครับ เป็นของที่ระลึกไปเลยครับ
ให้เลย
อืม
ฮะ
เอาไว้ดูครั้งต่อไป
มีจำกัดจำนวนไหมครับอาจารย์ครับ
<laughs> มีจำกัดจำนวนครับเพราะตอนนี้ที่ประชาสัมพันธ์ไปเราไม่รู้ยอดว่าจะมาเท่าไหร่นะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอตอนนี้เราทำไปประมาณสัก 300นะฮะโชคดีคือตอนเช้าไงครับตอนเช้าคนอาจจะแบบมันเช้าไป
อ๋อ ครับ อ๋อ ยังไม่ค่อยตื่น
ยังไม่ค่อยตื่น
อืมอาจจะยังไม่ค่อยตื่น
First Contact ตอน 6:30 นนะครับแล้วก็จะออกจริงๆคือออกหลุดเลยเนี่ยประมาณสักเกือบ 9 โมงครับ
ก็คือกิจกรรมจะเสร็จสิ้นประมาณ 9 โมงกว่า
ใช่ครับประมาณ 9 โมงครับเขาคอยอยู่ที่นั่น
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่อยากรู้ว่าในแวดวงของดาราศาสตร์
ครับ
การเกิดสุริยุปราคามันสำคัญอย่างไรบ้างครับอาจารย์
สุริยุปราคาเกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีข้อมูลทางดาราศาสตร์เยอะมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงที่จากดวงอาทิตย์มานะครับการระเบิดหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
แสงที่เราเรียกว่า flare ที่มันเกิดขึ้นนะครับเปลวไฟที่มันเกิดขึ้นเ
ครับ
ค่ะ
พื่อเราจะเอาไปคำนวณหาระยะห่างและระยะทางที่ถูกต้องทางดาราศาสตร์มากขึ้น นะครับหรือไม่ก็เรื่องแรงโน้มถ่วง นะครับเวลามัน flare มันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะคำนวณว่ามันปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นยังไงมีอะไรเกิดขึ้นบ้างลักษณะนี้ครับ
อืมในเรื่องของความเชื่อต่างๆล่ะคะ
ในฐานะนักวิทยาศาสตร์นะฮะก็คือต้องบอกว่ามันไม่เกี่ยว
อืม
นะครับมันไม่เกี่ยวเนื่องจากว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นผมถึงบอกไงว่าก็5ครั้งต่อปี2ครั้งต่อปีมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์อะไร
ครับ อืม
นะครับเพียงแต่ว่าคนเราอาจจะคำนวณเอาสถิติ
ครับ
ไปผูกเข้าไว้แต่คราวนี้มันก็จะมีผลไงครับว่าอ๋อถ้าเกิดคลาดขึ้นนะเมื่อรอบ5ครั้งที่แล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะ
อืม ค่ะ
มันก็ผูกไปว่าอาจจะเป็นไปได้
อืม
นะครับ
เพราะทางตามเว็บไซต์ล่าสุดเนี่ยเตรียมแล้วโหราศาสตร์นะครับผูกกับดวงเมือง
ใช่ครับใช่
<laughs> อันนี้ก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมชมได้แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ
<laughs> ประจำครับ ใช่ครับถูกครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมถ้าบางท่านไม่สามารถไปที่มน.ได้ จะดูอย่างไรให้ปลอดภัยอยากจะฝากด้วยเพราะว่าเป็นห่วงหลายคนจริงๆครับ
อืม
คือ ท่านผู้ชมจะต้องแน่ใจก่อนนะครับว่า
ค่ะ
เรามีอุปกรณ์ในการดูที่มีประสิทธิภาพจริงๆนะครับตาเปล่านี่ลืมไปได้เลยเราคง
อืม ค่ะ <chuckles>
ไม่ได้แน่ๆนะครับอย่างที่ผมบอกง่ายที่สุดก็คือแผ่นดิสนั่นแหละครับ
ครับ
แผ่นดิส เมื่อก่อนเขาจะใช้แผ่นกระจกใช่ไหมครับแล้ว
อาใช่ๆ
ลมควันนะฮะ
อืม
คือตอนนี้ปัญหาคือว่าเราจะไม่รู้เลยว่ามันดำพอหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
มันอาจจะเป็นอันตรายกับสายตาเรา
ถูกไหม ใช่ครับอันตรายคือบางทีเราไม่รู้ไงครับว่ามันความเข้ม มันมากไปที่เข้าในตาเรา
อืมๆๆ
ครับ
ก็จะเป็นอันตรายนะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าให้ทางที่ดีไปชมด้วยกันดีกว่า
อืม
นะครับที่มอนเรศวร
ครับ
นะครับเราก็จะมี solar filter ให้มีกล้องโทรทัศน์ให้ดูนะครับท่านจะเห็นดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ๆนะครับฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมีงาน
ค่ะ
ค่ำของวันที่ 23 มีนา
อืม
ครับ
มีปรากฏการณ์จันทรุปราคาอีกแล้ว
ค่ะอ๋อ
อ๋อ
นะครับซึ่งเราก็จะตั้งกล้องไปดูเหมือนกันนะครับซึ่งประมาณหัวค่ำ
ครับ อ๋อ
นะครับจันทรุปราคา
เดี๋ยวเราคงได้พูดคุยกันอีกนะครับ
อา
ครับอือฮึ
ก็คือต้นเดือนสุริยุปราคา
ใช่ครับ
ปลายเดือนนี้ก็มีจันทรุปราคา
จันทรุปราคาใช่ครับ
ครับแต่ว่างานพรุ่งนี้จะจัดขึ้นนะครับอยากจะให้ท่านอาจารย์เชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมกันชมด้วยกันในครั้งนี้ครับ
ครับ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับประชาชนนะครับนิสิตนักศึกษานะครับทุกท่านนะครับมาร่วมรับชมปรากฏการณ์สุริยุปราคานะครับซึ่งจะเกิดเหนือท้องฟ้าเมือง Phitsanulok ครั้งเดียวในปีนี้นะครับและจะเกิดอีกครั้งหนึ่งก็คืออีก3ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็โอกาสดีๆอย่างนี้หายากนะครับเราเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับเราก็จะมี solar filter นะครับได้สังเกตผ่านกล้องโทรทัศน์นักเรียนซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าปิดเทอมหมดแล้วนะครับก็จะได้ไปศึกษาว่ากล้องโทรทัศน์หรือนักดาราศาสตร์เขาทำงานกันอย่างไรเพื่อจะได้จุดประกายว่าเฮ้ยมันมีอาชีพนักวิทยาศาสตร์อยู่นะครับให้นักเรียนเนี่ยนักศึกษาได้
ค่ะ
ค้นคว้าได้ทดลองกัน
ถ้าเกิดว่าคุณจะชมแบบเต็มดวงอีกครั้งหนึ่งสำหรับสุริยุปราคา
ครับผม
2613 รอไหวไหมคะ
ใช่ครับ
<chuckles>
54 ปี
ค่ะวันนี้ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสราวุธเถื่อนถ้ำนะคะหัวหน้าภาควิชาฟิสิกส์ขอบคุณมากค่ะ
54ปี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ทิ้งท้ายรายการวันนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ติดตามข่าวท้องถิ่นคืนนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหลังจบข่าวก็ติดตามได้กับรายการรักชุมชนหนุนอาชีพครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโรงเรียนฟิสิกส์ซีกขวาใครที่อยากให้ลูกเรียนวิทยาศาสตร์ต้องติดตามเทปนี้
ค่ะรวมไปถึงข่าวฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะในวันที่
ครับ
12 มีนาคมนี้ค่ะเวลาประมาณ 10 นาฬิกาคุณอนุสรณ์รถเช่าก็อยากจะเชิญชวนนะคะผู้ประกอบการรถเช่า Phitsanulok ร่วมทำบุญนะคะเลี้ยงเพลพระเปิดป้ายที่นุสราคาแคร์นะคะอยู่ถนนพระองค์ขาวค่ะซอย 3 ตำบลในเมือง Phitsanulok ก็สอบถามได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0817278082 นะคะในวันที่ 12 มีนาคมนี้ก็ร่วมทำบุญค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้วนะครับเราทั้งหมดต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ